สวัสดีครับ ผม Mixer Krisharlan ครับ พบกับรายการเทรนกราฟนะฮะ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะไปดูนะฮะว่ากราฟทองคำนะ หลังจากที่เขา all time high ไปแล้ว เราจะกลับมาเทรดยังไงกันต่อนะครับ แล้วก็เขามีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปถึงตรงไหน จุดไหนที่เราควรที่จะรอเข้าเทรดนะครับ แล้วก็รวมถึงตลาดคริปโตนะครับ อัปเดตกันนิดนึงนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ตอนนี้ตลาดคริปโตเนี่ยครับมีมุมมองที่มีโอกาสจะขึ้น all time high มากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมนะครับกับคลิปนี้เลยนะครับผมไปลุยกันครับคำเตือน แผนการเทรดนี้เป็นมุมมองส่วนตัว การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาและใช้วิจารณญาณส่วนตัวในการลงทุนด้วยนะครับ OANDA โบรกเกอร์ระดับ top ห้าของโลกที่มีความมั่นคงและความปลอดภัยของเงินทุนระดับสูงสุดที่ผมเลือกใช้และเทรดเดอร์มืออาชีพไว้วางใจ เปิดให้บริการยาวนานกว่า ยี่สิบแปด ปี ให้บริการ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลก พร้อมทั้งได้รับรางวัลและเป็น partner กับบริษัทชั้นนำระดับโลกอีกมากมาย มี license ที่คุ้มครองนักเทรดถึง แปด license เช่น อเมริกา ยุโรป สิงคโปร์ ญี่ปุ่น แคนาดา โปแลนด์ เหมาะสำหรับผู้ที่เน้นความปลอดภัยของเงินทุนเป็นอันดับแรก และมีผลิตภัณฑ์การเทรดมากมาย เช่น ทองคำ Forex น้ำมัน ดัชนี หุ้นต่างประเทศ และอื่นๆ เปิดพอร์ตและเริ่มต้นเทรดได้ที่ ไลน์ แอท mixeroanda โอเคครับผมมา ตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวเราดู Bitcoin กันนิดนึงก่อนแล้วกันเนาะะผมขออนุญาตเคลียร์กราฟก่อนนิดนึงนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับคริปโตเนี่ยนะก็มีการได้เทลงมาเนาะนะครับ อ่ะเทลงมาอยู่ประมาณช่วงนะครับ ช่วงนี้เนาะ อ่ะซึ่งสำหรับผมนะ ผมมองว่าตอนนี้คือ เขานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเริ่มเริ่มจากดีก่อนแล้วกัน โอเค สังเกตนะครับ ชุดนี้สิ่งที่ผมเห็นนะ คือการที่ ราคาเขานะครับมาติดบริเวณ demand day นะในชุดนี้ ซึ่งมีโอกาสที่อ่ะขึ้นได้มากสุดสำหรับผมนะครับ ก็ อาจจะขึ้นไปถึงข้างบนนี้ นะครับ อาจจะขึ้นไปถึงข้างบนนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราดูการขึ้นของเขาก่อน ถ้าเขาขึ้นสามารถแบบขึ้นเป็นปิดเต็มแท่ง สองแท่ง สามแท่งติดต่อกันได้เนี่ย มีโอกาสที่ Bitcoin จะขึ้นต่อ แต่ถ้าการขึ้นของเขาเป็นแท่ง day นะครับ แต่ว่ามันเป็นแท่งสั้นๆ คือคำว่าปิดเต็มแท่งหลายๆแท่งของผมเนี่ยคือแท่งลักษณะอย่างเงี้ยครับ หนึ่งแท่ง สองแท่ง สามแท่งไปเลย แต่ถ้ามันเป็นแท่งสั้นๆอย่างเงี้ย อ่ะ แท่งที่หนึ่ง แท่งที่สองสั้นๆ แท่งที่สาม สี่สั้นๆ แบบเนี้ย มีโอกาสที่ Bitcoin จะนะครับ ลง ตรงบริเวณนี้ กรอบนี้ครับ มีโอกาสลงกรอบนี้นะ ไกลอันนึงก็คือข้างบนหน่อย นะครับ เป็นต้นกำเนิด ต้นกำเนิดอ่า supply zone นะครับ ต้นกำเนิด supply zone ตรงนี้ก็คือชุดนี้แทน อ่ะ นะครับ ก็จะเป็นชุดนี้แทน ก็คือเนี่ยมองว่า ฉะนั้นกับกับกับกลายเป็นว่าเดี๋ยว จุดเนี้ยคือ ผมนะฮะก็ ครั้งที่แล้วผมไม่มั่นใจว่าผมได้บอกจุด buy ตรงนี้ไหมนะครับ แต่ว่าคุณคุณว่าน่าจะบอกนะ เพราะว่า คือตัวผมเองนะครับ แล้วก็รวมถึงนักเรียนในกลุ่มนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือเข้าเทรดกันตรงนี้หมดเลย เพราะว่า วางแผนไปแล้วว่าเออเดี๋ยวต้องเข้า Bitcoin ตรงบริเวณนี้ นะครับ เพราะว่ามันมี แนวนะครับของ แนวรับนะ แล้วก็เป็นแบบแนว คิว เอ็ม ซี นะครับ แล้วก็มีการที่เปิด ไอ จี ไว้ด้วยนะครับ ตรงบริเวณนี้เป็นโซน ไอ จี Imbalance Gap นะครับ แล้วก็ เปิดขึ้นไปปัจจุบันตอนนี้คือทำนะครับ equal high ไว้ นะครับ ทำ equal high ไว้แล้วก็มีโอกาสที่ราคาจะดันขึ้นต่อ แต่ทีนี้คือ สังเกตว่าตรงนี้คือเป็นสำหรับผมก็มองว่าเป็น equal high เหมือนกัน พอมันเป็นมอง equal high เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือ บี เอส แอล คือราคาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นต่อ นะครับ แล้วก็ใน สี่ ชั่วโมงเนี่ยเขาสร้างโซนใหม่ไว้ด้วย ก็คือเป็นโซนนี้ ฉะนั้นสำหรับใครที่อยากจะเติมของเนี่ย ก็เป็นชุดนี้แหละที่สามารถเติมของได้ ตรงบริเวณนี้ แต่ถ้าสมมติใครที่เติมของตรงนี้อาจจะต้อง เอส แอล ไว้ตรงนี้นะ แถว ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ อาจจะไว้ตรงนี้แหละ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับสำหรับใครอยากจะเติมของ เติมของขึ้นไปแล้วก็ดันลุ้นว่าราคาจะวิ่งขึ้นไปเคลียร์ equal high แล้วก็เดี๋ยวรอลุ้น สอง จุดนี้ หนึ่ง สอง สาม ฉะนั้นก็คือ Bitcoin เนี่ยนะครับ ถ้าเข้าตรงนี้จะมี สาม target นะครับ target ที่หนึ่งเนี่ยถึงแล้ว ลุ้น target สอง target สาม แล้วก็ target ที่ สี่ คือราคาวิ่งขึ้นไปโซนบนเลย แต่ก่อนที่จะมองถึง target สี่เนี่ย เราต้องให้ผ่าน target สองกับสามไปก่อน นะครับ ฉะนั้นคือตอนนี้ Bitcoin เนี่ยก็มุมมองว่า ขึ้นต่อนะครับ ใน low time frame ใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยก็ราคานะครับกลับตัว ตรงนี้เราเห็นว่าราคามันเป็น up ของชุดนี้ได้เรียบร้อยแล้ว เหลือว่าเขาจะทำแบบนี้อีกรอบไหมก็คือวิ่งลงมานะครับ แต่บริเวณนี้แหละ แล้วก็วิ่งขึ้นต่อ เป็นภาพนี้ ถ้าขึ้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ และเทแล้วขึ้นต่ออย่างเงี้ยมีโอกาสลง แต่ถ้า ราคาวิ่งไต่ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็คือมีโอกาสขึ้นต่อ แต่ทีนี้ก็ต้องขึ้นต้องดูว่าขึ้นไปถึงไหน อาจจะขึ้นไปถึงตัว ตัวที่ผมบอกหรือเปล่าเป็นต้นกำเนิด supply ข้างบน แล้วค่อยพิจารณาในการ sell หรือว่าการปล่อยของอีกทีหนึ่ง นะครับ ฉะนั้นสำหรับใครที่เข้าเทรดมาแล้วก็ อ่ะรอดูครับว่าถ้าเขาย้อนกลับมาตรงนี้เขาขึ้นต่อได้ไหม ถ้าขึ้นต่อตรงนี้ได้ นะครับ ถ้าขึ้นต่อตรงนี้ได้ ก็มองว่าราคาขึ้นต่อไปเลย แต่ถ้าสมมุติขึ้นต่อไม่ได้เขาจะลงมาโดย เอส แอล ตรงนี้ไปแล้วก็ ตราบใดที่ราคายังคงอยู่ตรงบริเวณนี้ก็ยังมองว่า Bitcoin สามารถขึ้นต่อได้ เพราะว่ามันก็ยังเหลือพื้นที่ที่สามารถลงมาต่อได้บริเวณนี้ นะครับ อาจจะเป็นภาพนี้ก็ได้ก็คือราคาไม่ผ่านลงต่อ เป็นภาพนี้แล้วค่อยขึ้นอีกทีหนึ่ง ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าพื้นที่ในการลงเขายังลงได้อีก ก็คือตรงนี้ อันนี้คือแผนที่สองถ้ากรณีที่เราเข้าตรงนี้แล้วเรา loss นะครับ ก็มาเข้าแผนที่สองตรงนี้ นะครับ อันนี้คือสำหรับ Bitcoin นะ โอเค ทีนี้เรามาดูแผนของ ทองคำกันบ้างดีกว่านะทองคำเนี่ยครับจากเมื่อศุกร์ เมื่อศุกร์ที่ผ่านมาเมื่อวานเนาะก็คือ all time high อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็แง่แหละนะครับ ก็มองว่าขึ้นต่อแหละเนาะไม่ว่าจะเป็นทุกทุก time frame แหละไม่ว่าจะเป็นทั้ง week ทั้งอ่า day month นะครับ มองว่าขึ้นหมด ปัจจุบันก็ขึ้น นะฮะไม่ว่าจะเป็น week นะ เดี๋ยวปิดแท่งเนี่ยก็ขึ้นต่อ นะครับ หรือแม้กระทั่ง day day ก็ขึ้นต่อครับ day ก็มองว่าราคาเนี่ยก็คือ ราคา day นะ สัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับ เรามองว่าราคาจะมีลุ้นกลับมาที่ ตรงนี้หรือเปล่านะครับแล้วค่อยเข้าเทรดอีกครั้งหนึ่งก็คือ เนี่ย ลงมาแนวเดิมของเขาเลยนะครับ ที่เขาเบรกไป อาจจะเป็นภาพนี้ครับลงมาแตะ แล้วก็ดีดขึ้นต่อนะครับ คือตอนนี้ทองคำเราให้น้ำหนักขึ้น น้ำหนักขึ้นอย่างเดียวเลยนะ น้ำหนักขึ้นอย่างเดียวเลย นะครับ ยังยังไม่ได้มองว่าเขาจะ อ่าจะลงนะครับ ถ้าลงก็คือการย่อพักตัวมากกว่า นะครับอ่าประกอบกับตรงนี้ถูกใช้ไปเรียบร้อยด้วย คือแตะแล้วแล้วก็ขึ้นต่อ ก็ยังมองว่าจุดนี้สามารถใช้ซ้ำได้อีกนะ นะครับ ก็ยังมองว่าจุดนี้สามารถใช้ซ้ำได้อีก นะครับ อ่ะ อืม ตรงนี้คือราคาไหลไหลไหลเนาะ อ่า ไหลขึ้นเป็นแบบไม่ค่อยสวยซะด้วย แท่งสั้นๆ สังเกตนะ ให้สังเกตดีๆครับ แท่งหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาขึ้นมันเป็นแท่งสั้นๆ สั้นๆ สั้นๆ แล้วก็สามสิบนาทีเนี่ย ค่อยๆไต่ขึ้นเรื่อยๆ เป็นเหมือนกับแรงโฟโมที่ยังคงขึ้นไปเรื่อยๆฮะ โอ้โห ก็เดี๋ยวเรามองอย่างนี้แล้วกัน ใน time frame เดี๋ยวผมขอดูสิบห้านาทีกัน ขอดูหนึ่งชั่วโมงกัน โอเค หนึ่งชั่วโมงเนี่ย เดี๋ยวเราดูดูแถวๆนี้ก่อนนะครับ แถวบริเวณนี้ ที่ราคามันมีแนว แนว แนว แนวต้านตรงนี้ นะครับ แถวๆนี้ก่อน ถ้า ปรากฏว่าราคามันมา action แถวนี้ อ่า นี่นี่ผมมองแถวนี้นะ นี่นี่แถวนี้ อ่า ขยับนิดนึง แต่ถ้าสมมุติเอาให้ดีหน่อยก็คือตรงนี้เป็นตัว ราคาสามารถลงมาได้ถึงตรงนี้เลย นะครับ แล้วถ้าสมมติราคาไม่ผ่าน ลงมาแล้วเนี่ย ไม่ผ่านเนี้ยก็ขึ้นต่อได้อีกนะครับ โอเคไหม ฉะนั้นตรงนี้มองว่าราคาอาจจะไหลลงมาก่อนพอตอนตลาดเปิด นะครับ อาจจะไหลลงมาก่อนเลย แล้วก็ มา action ทีๆแถวๆนี้เลย นะครับ อาจจะเป็นแถวนี้ อ่ะสำหรับผมนะ ผมมองให้เป็นอะไร เพราะว่าราคามันยัง อยู่ในตั้งแต่ demand สองชั่วโมงนะครับ demand หนึ่งชั่วโมง นะครับ แล้วก็ สิบห้า นาที เราก็เห็นว่ามันมีบริเวณ demand zone ตรงนี้ ฉะนั้นก็เดี๋ยวเรารอดูกันนะว่า อ่ะราคาจะย่อลงมาให้เรานะครับแล้วค่อยดูว่าเราจะขึ้น buy ตรงนี้ต่อได้ไหม อ่ะเดี๋ยวเรารอดูนะครับในสัปดาห์หน้าในการเทรด ส่วน time frame เล็กๆก็ยังคง buy แถวๆนี้กับอีกแบบหนึ่ง ในห้านาทีเนี่ย เราจะเห็นว่าตรงนี้คือ ตามแบบหลักของ Market Structure ใช่ไหมถ้ามันก็ตามที่เขาเบรกชุดนี้ลงไป นะครับเบรกชุดนี้ลงไปเราก็สามารถที่จะ follow sell ได้แต่ว่าเดี๋ยวผม กำลังดูอยู่ว่าตอนนี้คือห้านาทีเนี่ยมันมี supply zone สร้างใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็ในหนึ่งนาทีด้วยอ่าตอนเนี้ย ก็เลยคาดการณ์ไว้อย่างนี้ว่าก็คือถ้าราคาเนี่ยเบรก ชุดนี้ลงจริงๆนะครับ ก็อาจจะให้เราแบบเทเทรดอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ลงมาแล้วก็เดี๋ยวรอดูตรงนี้ก่อนทีว่าเบรกได้ไหม ถ้าเบรกไม่ได้ก็ขึ้นต่อนะครับก็จะมองขึ้นต่อแบบนี้ โอเคไหมงั้นแสดงว่าในวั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 นจันทร์ที่จะเปิดมาเนี่ยก็คือ กราฟก็จะเป็นแบบประมาณนี้ก่อนนะครับก็คือมองว่าราคาจะย่อ แต่ว่าจะ sell หรือไม่ sell เนี่ยอันนี้คือขึ้นอยู่กับวิจารณญาณแล้วแต่สำหรับผมแล้วมันมีความเสี่ยงนิดนึง นะครับเพราะว่าราคามีโอกาสเบรกลงมาอาจจะทิ้งลงมาถึงตรงนี้เลย แล้วค่อยดีดกลับขึ้นไปนะครับอีกครั้งหนึ่งซึ่ง ภาพรวมมันก็ยังมองขึ้นอยู่หรืออีกแบบหนึ่งคือ อีกแบบหนึ่งนะคือราคาเนี่ย ไหลลงมาเรื่อยๆครับจนมาถึงบริเวณตรงนี้แล้วค่อยกลับตัวแถวๆนี้ หรืออีกแบบหนึ่งคือถ้าราคาเนี่ยสร้าง supply หนึ่งชั่วโมงใหม่ ตรงบริเวณตรงนี้นะ มีโอกาสที่เขาจะดันกลับมาที่บริเวณแนว fib ตรงนี้ แทน เพราะว่ามันก็เป็นของแนว fib day ใช่ไหม แนว fib day นะครับแล้วก็เป็นของสี่ชั่วโมงด้วย แบบนี้เป็นต้นแต่ราคา buy ที่ดีที่สุดที่สวยที่สุดคือข้างล่างนะครับ แต่ทีเนี้ยผมมองว่าถ้ามันลงมาลึกขนาดนั้นนะก็คือเป็นการฟอร์มตัวขนาดใหญ่ละก็คือเป็นการพักตัวของ day ละ นะครับหรือว่าสี่ชั่วโมงแล้วแต่ตอนนี้สิ่งที่เรากำลังเห็นเนี่ยเขากำลังจะพักตัวของ time frame สิบห้านาที นะครับหนึ่ง ห้านาทีกับสิบห้านาทีในการพักตัวเฉยๆซึ่งเป็นเพิ่งเป็น time frame เล็กมากนะครับแล้วก็ส่วน time frame ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็ยังคงเป็นการไหลขึ้นนะครับของราคามากกว่าการพักตัวนะครับก็คือเป็นมันเป็นตามเทรนนั่นแหละ นะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับผม โอเคฮะสำหรับใครนะครับที่ อ่า อยากจะเทรดเนาะทองคำนะครับแล้วก็ยังไม่มีโบรกเกอร์ในการเทรดก็แนะนำนะครับอย่างผมผมใช้โบรกเกอร์ OANDA อยู่ก็สามารถที่จะใช้ นะครับ OANDA โบรกเกอร์ OANDA นะครับในการที่จะเข้าเทรดนะครับหรือว่าในการลงทุนได้เนาะแล้วก็ทางโบรกเกอร์ OANDA เนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นให้นะครับสำหรับคนที่ อ่าเพิ่งนะครับยังไม่มีพอร์ตก็มามี welcome bonus นะครับผมอ่าให้ทุกคนได้มา welcome bonus คือเป็นเป็นโบนัสที่สามารถถอนเงินได้นะสำหรับลูกค้าใหม่ของ OANDA นะครับก็ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะนะครับกดสมัครใต้ลิงก์ที่เห็นนะครับที่ผมอยู่ผมแปะไว้ใต้คลิปแล้วกันเนาะนะฮะแล้วก็ใครนะครับที่เห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์นะสามารถที่กดไลค์กดแชร์หรือว่ากด subscribe ติดตาม สำหรับใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะครับแล้วก็อยากจะให้คลิปถัดไปหรือคลิปหน้าๆของผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้ง ความรู้นะครับหรือแผนการเทรดใครอยากจะติดตามไว้นะครับอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยเพราะว่าเมื่อก็ตามที่เรากดกระดิ่งกด subscribe ไว้เนี่ยรอบหน้าเวลาผมลงคลิปเนี่ยครับจะได้มีการแจ้งเตือนจาก YouTube นะครับให้เราได้เข้าไปดูเนาะโอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับสำหรับใครอีกอันนึงครับสำหรับคนที่ต้องการอยากจะ วางแผนเทรดด้วยตัวเองนะครับผมอยากจะรู้เหตุผลการเทรด ของตัวเองนะครับแล้วก็ลงทุนด้วยตัวเองนะครับก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาลงเรียนคลาส หนึ่ง เปอร์เซ็นต์ Secret Trader นะครับตอนนี้ก็ยังเป็นเปิดรับรุ่นที่หนึ่งอยู่ นะฮะและที่สำคัญคือสำหรับคนที่ลงรุ่นที่หนึ่งนะครับ ในรอบนี้ นะฮะในรอบเนี่ยเนี่ยคืออย่างเช่นสมมุติวันนี้คุณลงวันนี้นะหรือว่าลงวันพรุ่งนี้นะ นะครับคุณจะได้สิทธิ์นะครับเข้ารุ่นที่สอง ไปด้วยเลยนะครับก็คือเป็นรอเรียนรุ่นที่สองไปด้วยเลยนะครับก็คือซื้อหนึ่งนะครับได้ถึงสองไปเพียงแค่นั้นคุณจะมีวางแผนเทรดในทุกๆวันด้วย นะครับอ่าสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถที่จะปรึกษาหรือสอบถามแอดมินนะครับถามข้อลิงก์เข้ามาได้เลยนะครับโอเคฮะสำหรับนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ OANDA โบรกเกอร์ระดับ top ห้าของโลกที่มีความมั่นคงและความปลอดภัยของเงินทุนระดับสูงสุดที่ผมเลือกใช้และเทรดเดอร์มืออาชีพไว้วางใจเปิดให้บริการยาวนานกว่า ยี่สิบแปด ปีให้บริการ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลกพร้อมทั้งได้รับรางวัลและเป็น partner กับบริษัทชั้นนำระดับโลกอีกมากมายมี license ที่คุ้มครองนักเทรดถึง แปด license เช่นอเมริกายุโรปสิงคโปร์ญี่ปุ่นแคนาดาโปแลนด์เหมาะสำหรับผู้ที่เน้นความปลอดภัยของเงินทุนเป็นอันดับแรกและมีผลิตภัณฑ์การเทรดมากมายเช่นทองคำ Forex น้ำมันดัชนีหุ้นต่างประเทศและอื่นๆเปิดพอร์ตและเริ่มต้นเทรดได้ที่ ไลน์ แอท mixeroanda